สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่แปลงดีทำเลเด่น เป็นที่ดินที่หน้าแปลงชิดติดถนนดำหรือว่าทางหลวงชนบทนย3022ค่ะคุณลูกค้าค่ะที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะคุณลูกค้าเป็นแปลงขนาดเกือบเกือบไร่คือ355ตารางวาหน้าแปลงที่ดินติดถนนดำค่ะคุณลูกค้าตอนนี้เรามีโปรดีโปรเด็ดเป็นโปรเดือน9ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ปกติที่แปลงนี้ราคา 7,000 บาทต่อตารางวาราคารวมอยู่ที่ 2,485,000 บาทณวันนี้เดือนนี้เราไม่ขายค่ะเราลดให้คุณลูกค้าสุดๆไปเลยแปลงละ 90,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะที่แปลงนี้เราลดให้คุณลูกค้าอีก 90,000 บาทตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่ 2,395,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าที่ตรงนี้อยู่ตรงทำเล องครักษ์คลอง15คลอง16ถนนที่ผ่านที่แปลงนี้ก็คือเป็นทางหลวงชนบทนย3022ซึ่งออกไปได้ทั้งเส้นลำลูกกาคลอง15คลอง16แล้วก็ด้านนี้ค่ะคุณลูกค้าด้านนี้ก็ออกไปทางเส้นรังสิตนครนายกคลอง15คลอง16เช่นกันค่ะที่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟมองเธออยู่ระหว่างร้านกาแฟดูคลองคาเฟ่กับร้านกาแฟมองเธอซึ่งเส้นทางนี้เป็นทางสัญจรหลักที่เราออกได้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทางรังสิตนครนายกและลำลูกกาคุณลูกค้าซื้อที่แปลงนี้ทำธุรกิจทำกิจการได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านพักเพื่อการอยู่อาศัยหรือทำเป็นอาคารพาณิชย์นะคะในอนาคตสามารถเปิดร้านขายของได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ พิกัด องครักษ์คลอง15คลอง16อยู่ใกล้ๆร้านกาแฟมองเธอคุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะโปรโมชั่นพิเศษสดได้ผ่อนได้ณจอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากค่ะ